บรรยากาศยามเย็นนะครับที่จุดต่อรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ อันนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบ นะครับ ก็ได้เวลานะครับรถไฟขบวนสามศูนย์หนึ่งนะครับ กรุงเทพลพบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถไฟรอบแรกของเที่ยวเย็นนะครับที่เป็นเที่ยวขึ้นนะครับ ก็จะเข้าเทียบชานชาลานะครับตอนนี้รถไฟก็มาแบบไกลๆแล้วนะครับ ผู้คนก็กำลังทยอยเดินกันมานะครับจากสถานีจิตรลดานะครับ เดินเข้าสู่สถานีโรงพยาบาลรามานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศคนทำงานนะครับ ก็เรียกว่าแน่นขนาดสถานีเลยนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ขายตั๋วไม่มานะครับ เจ้าหน้าที่ขายตั๋วไม่มานะครับก็ต้องไปซื้อตั๋วกันบนขบวนรถเอานะครับ ก็เขาได้ประเมินดูด้วยสายตาก็คิดว่าน่าจะหลัก เป็นร้อยอะฮะดูแล้วเป็นร้อยนะ เผลอๆเราจะถึง สองสามร้อยคนนะครับที่กำลังรอรถไฟอยู่นะครับแล้วก็กำลังทยอยเดินทางมานะครับถ้าพลาดขบวนนี้ไปต้องรอขบวนรถประมาณ ห้าโมงสิบนาทีนะครับหรือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ก็จะมีขบวนต่อไปนะครับเป็นขบวนยาวแก่งคอยสามสี่หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผู้คนก็กำลังทยอยกันเข้ามาสู่สถานีรถไฟนะครับ ก็เป็นชีวิตสองข้างทางรถไฟนะครับ ผู้คนก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับสู่สถานีรถไฟนะครับ รถไฟก็ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ ผู้คนก็เริ่มลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นแล้วครับ